อ่ะกราบสวัสดีเพื่อนเชอร์ดินอิมแบกทุกคนกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่ช่องตีจีนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันหนึ่งนะครับเป็นวันที่อภิได้รับการรีใหม่แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปดูชั้นที่สิบเอ็ดกันเลยเมื่อกี้ผมลงชั้นที่สิบไปแล้วนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมไปเริ่มกันเลยนะครับ อ่า ทีมที่ผมจะใช้ชั้นที่สิบเอ็ดเนี่ยก็เหมือนกับชั้นที่สิบนะ อ่าโอเคมาอธิบายถึงชั้นนี้ก่อนนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นนะครับก่อนในจันทรานะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับผม อ่านะครับ existing moon นะครับผมก็ เมื่อตัวละครเมื่อเราเนี่ยได้รับเศษเสี้ยวที่เกิดจากปฏิกิริยาถูกผลิตเนี่ยนะครับผมจะได้ ความตัวละครของเราที่เข้าร่วมต่อสู้ในขณะนั้นเนี่ยจะสร้างความเสียหายนะครับก็คือพลังโจมตีเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับได้สูงสุดสามชั้นนะครับเป็นเวลาสิบวินาทีนะครับ แปด สาม ยี่สิบสี่นะครับก็คือพลัง โจมตีของตัวละครเราเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองเพราะว่ามันซ้อนทับได้สูงสุดสามชั้นทีนี้เนี่ยพอมันซ้อนทับได้สูงสุดสามชั้นเนี่ยนะครับผมก็จะปล่อยคลื่นกระแทกนะครับเป็นวงกว้างออกไปสู่มอนนะครับผมก็คือ ไอพรแห่งจันทราตัวนี้เนี่ยสรุปง่ายๆก็คือเพิ่มพลังโจมตีของตัวละครเรา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ช่วยเราโจมตีมอนที่อยู่ใกล้เคียงด้วยนะครับผมซึ่งเป็นอันดีเลยนะครับผมซึ่งเงื่อนไขที่จะให้เกิดไอตัวนี้เนี่ยก็คือต้องเรา มีตัวธาตุหินไปตัวหนึ่งนะครับผมที่จะสร้างไอผลึกไอพวกนี้นะครับผม อ่านะฮะ ทีนี้เนี่ยอ่าพลังกระแสพลังผิดปกติเนี่ยนะครับผม ดาวนี้เลยนะครับอันที่หนึ่งก็คือความสร้างตัวละครสร้างความเสียหายหินเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันที่สองก็คือความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งมันจะเน้น ธาตุหินกับเน้นกายภาพนะครับก็อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นชั้นขายของนะครับสิบเอ็ดนะครับผม เวลาแปดตัวไหนมาเนี่ยนะครับผมเวลาแปดไหนมามันก็จะ สร้างนะครับผม อะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวละครในแผ่นนั้นนี่ดูโดดเด่น ก็อันนี้ก็แผ่นนี้ก็ยูล่ากับอาบิโดมาใช่ไหมฮะอ่ามันก็สร้างความเสียหายหินขึ้นมากับความเสียหายกายภาพขึ้นมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะฮะโอเคนะครับทีนี้มอนเนี่ย ในห้องที่หนึ่งเนี่ยนะครับชั้นสิบเอ็ดก็จะเปลี่ยนไปนะครับใน แปดจุดสองจุดสาม นี้นะครับผมในวันที่นี้นะครับผมก็จะมีพวกเนี่ยนะฮะแต่ว่า เอ่อความยากของมันน่าจะอยู่ตรงปกป้องปกป้องนะครับเป้าหมายนะครับอ่าตรงนี้เลยนะครับผม มันไม่ท้าทายเวลาแต่ว่าให้เรา ปกป้องไอ้เสาหรือว่านี่แหละครับไอ้พวกนี้นะครับผม ก็จะม้อนนี่ก็จะมีพวกโจรพวกอะไรเนี่ยพวกนี้ถ้ามีตัวรวบก็น่าจะง่ายแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีกี่เว็บนะครับเพราะว่าผมยังไม่เล่นนะครับเดี๋ยวไปเล่นดูนะครับผมในนุชนะฮะ อ่ะน้องนี่ก็เป็นท้าทายปกตินะครับสามร้อยวินาทีนะครับหรือว่าห้านาทีนะครับผม ห้องนี้ก็สี่ร้อยยี่สิบวินาทีไม่ใช่ห้าไม่ใช่สามร้อยวินาทีนะครับมันเจ็ดนาทีนะครับก็จะมีไอ้พวกลูกน้องบอสน้ำนะครับอ่านี่ก็จะมีไอ้หมูไอ้ปูนะครับ ไอ้พวกกบนะครับนกอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีนะครับผมมาครบเลยแล้วก็มีลูกโป่งนะครับมาสร้างความรำคาญให้คุณด้วยนะครับผมถึงที่เลยแน่นอนนะครับตรงนี้ก็จะมีเอ่อ ตัวปลาหมึกนะครับแล้วก็ พวกไอ้นี่นะครับรูนไอ้นี่นะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าผมจะใช้ทีมไหนไปนะครับผม ทีมแรกก็จะเป็นฮูเต่านะแล้วก็ ซูโคสไปนะครับรวบมอนนะครับผมจงลี่มาแล้วก็เคยะ นะฮะ ครึ่งล่างเนี่ยก็จะเป็นเซิงหลิงคาซึฮะเบนเน็ตเซนจินะครับทีมนี้เลยนะครับผม ไปนะครับจะสังเกตว่าทีมของผมเนี่ยมันจะมีตัวรวบทั้งสองตัวเลยนะครับผมเพราะว่าผมจะเน้นให้มันง่ายหน่อยนะครับผม เพิ่มความชำนาญธาตุแปดสิบหน่วยนะครับ โอเคผมจะดูว่ามอนมันจะมาทางไหนนะครับ ถ้ามันมาอย่างนี้มันพุ่งเข้ามาตรงเสาแน่นอนนะครับอันติจงรีบไปเลยนะครับ ปึ้มนะครับผม โอเคนะครับรวบมันเข้ามา
この瞬間、お前は永遠に手にする。
โอเคนะครับ นี่ก็พยายามล่อมันให้ตีเรานะครับมันจะมีบางตัวที่เอ่อตีเรานะครับ ฮัตีไปนะครับรวบมันเข้ามาหนึ่งสองกับที่หนึ่ง โอเคนะครับ ก็น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ฮัตีครับ บึ้ม
風邪ひくなよ。
โอเคด้านนี้นะครับจอมเวทนะครับผม เอายังไม่ตายนะครับ มันขึ้นไปยังไงวะนะถามจริงอันติได้ไหมเนี่ย อืม โอเคนะครับ โอเคนะครับมาตรงนี้ก็รวบมาเลยนะครับผม อัติไปนะครับ อ๋อไอเสานี่มันรวมสองห้องเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็มารวบเหมือนเดิมนะครับผม อธิบายนะครับผมไม่แน่ใจว่าถึงหรือเปล่านะนะครับผม โอเคนะครับด้านไหนอีกเอ่ยตอนนี้นะครับ ผมพยายามยืนตรง center ไว้นะครับผม โอเคตีไปนะครับ ที่ด้านนี้นะครับผม ตายไหมไม่ตายนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับผม มาตัวรอบมามันก็จะง่ายหน่อยนะครับ อ่าห้องนี้นะครับก็เอ่อมีเพิ่มพลังป้องกันด้วยนะครับอันนี้น่าจะใหม่เลยนะฮะ เพราะว่ามันก่อนหน้านี้มีแต่พลังโจมตีกับเพิ่มพลังชีวิตนะนี่จะ น่าจะเสริมพวก ตัวธาตุหินอย่างอาบิโดโนเอลอิโตอะไรพวกนี้นะครับผมอันนี้ผมขอเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะครับเพิ่มพลังโจมตีนะนะฮะสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคอันนี้รวบมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ
こいつはどうだ？
ตีไปรวบไปนะครับ เนี่ยผมโอเคยักษ์ตีมันได้นะครับผม
お前って本当にせ
โอเคนะครับ ถ้าเอาธาตุหินมามันก็จะทำลายของได้นะครับ ที่อะไรนะครับนี่ ตีไปนะครับ ตีไปนะครับ ด้านโน้นนะครับผมเปิดกอดจงรีนิดนึงนะครับ
風引くなよ。
แช่มันนะครับ
こいつはどうだ？
ให้เอาเตาตีมันนะครับ เอือเอือโดนแช่ ตีไปนะครับตีไป ตีไป ตีไป อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ สตันมันไว้เลยนะครับผม
難攻不落。これ。
ผมจะเก็บอันติไว้ห้องหน้าด้วยนะครับ เพราะว่าห้องหน้านี่น่าจะต้องใช้อันติอยู่นะครับ โอเคนะฮะ ห้องนี้เจอพวกนี้นะครับ แปดตัวน่าจะมีอีกสองชุดนะครับผม โอเคตัวนี้ด้านนี้นะครับก็จะเกิดเป็นเวฟจริงๆด้วยนะครับผม เพิ่มมันเข้ามานะครับ ปาดไปนะครับ ปาดไปนะครับ ไอซามูไรนะครับผม ห้องนี้ไว้นะครับ คาชากระโดดมานะครับผมอันติ ไอตัวนี้ถ้า damage เหลือมันก็ต้องตีพร้อมพร้อมกันสองตัวก็ได้ตีไปเลยนะครับผม ตีไปเลยนะครับ ปาดไปเลยก็ได้นะ โอเคไม่ทันละนะครับผมว่าว่าจะตีมันตายพร้อมกันนะ ตีไปนะครับผม ไม่เป็นไรฮะนะครับ โอเคนะฮะ ไปต่อกันห้องต่อไปเลยก็จะมีไอ้พวกน้ำ ลูกน้องบอสน้ำกับสเปกเตอร์นะครับห้องนี้นะครับผมเพิ่มพลังโจมตีขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจอสเปกเตอร์ก่อนเลยนะครับ
この瞬間、お前は永遠を手にする。
อัติไปนะครับ ก็จะมีเต๋านะครับที่ทำ damage ตัวเดียวแล้วนะครับผม
剣女盤石。
โอเคแตกนะครับ รอมันเข้ามานะครับจิ้มไปทางนี้จิ้มไปทางเดียวกันนะครับผมอันติจงดีครับ โอเคนะครับ นี่ก็น่าจะแตกแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้ก็ มีพวกลูกน้องบอสน้ำอะไรพวกนี้นะครับ อันติทุกโคตรไป คิยามานะครับ
こいつはどうだ？
ต่อมานะครับ อธิบาย จงรีบมานะครับ
おとなしくしやがれ。
โอ้โห ผมรู้สึกว่ามันจะ อันนี้ไปหน่อยนะครับ
安全距離
มันนัวๆไปหน่อยนะ
ろくさんゼロはちユニット。
อ่ะโอเคนะครับ ให้วิ่งมาตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวไอ้หมูมันจะตามมาหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะครับ
無双の風、シミュレート。
ที่จริงน่าจะตีไอ้ปูก่อนนะครับมัน มันพุ่งไปพุ่งมานะฮะ อีกตัวนึงนะฮะ โอเคนะครับ ห้องล่างก็จะมี พวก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 อะไรนะผมจำไม่ได้ อ๋อพวกนี้นะครับ มันกระโดดนะครับเรากระโดดไม่เหมือนกันนะครับผม อธิบายนะครับห้องนี้ไม่น่าจะยากนะครับ นี่ฮะป่าไปเดี๋ยวก็หมดแล้วนะครับผม โอเคนะครับผม มันยากแค่ห้องแรกมั้งนะครับผม โอเคนะฮะ ทีนี้ชั้นสิบเอ็ดนะครับมาสรุปกันนิดหนึ่งนะครับ ที่จริงมันให้เอ่อ มันขายธาตุหินกับธาตุกายภาพเหรอเออไม่ใช่ธาตุกายภาพ มันมันขายธาตุหินกับความเสียหายกายภาพนะครับแต่ว่า จากที่ดูเนี่ยนะฮะความเสียหายกายภาพ ไอ้ ไอ้ห้องนี้ถ้าผมว่าพาธาตุหินกับธาตุไฟฟ้าไปน่าจะเล่นง่ายกว่านะผมว่าส่วนตัวผมนะนะครับผม คืออันนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าเอากายภาพไปตีเนี่ยผมว่าไอ้ลูกโป่งนี้น่าจะมีปัญหาอยู่พอสมควรนะครับผม นั้นเนี่ยก็เอาตัวที่ถนัดไปดีกว่าพวกพวกสร้างความเสียหายธาตุอะไรพวกนี้ธาตุไฟฟ้าหรือว่าธาตุน้ำแข็งธาตุไฟอะไรพวกนี้น่าจะไวเคลียร์ห้องนี้ได้ ไวกว่านะครับผม ก็ห้องนี้มันกันกายภาพด้วยไงแต่ว่ากายภาพก็น่าจะแรงอยู่นะครับเพราะว่ามันเพิ่มความเสียหาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าธาตุที่ผมแนะนำก็น่าจะมีธาตุ ธาตุไฟนะครับผมธาตุ น้ำแข็ง ธาตุลมธาตุไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ ธาตุหินกับธาตุกายภาพเนี่ยผมผมไว้ก่อนนะแต่ว่ามันมันมันก็น่าจะเล่นได้เหมือนกันนะครับผม อ่าน่าจะเล่นได้นะครับผมเพราะว่าจากที่ลองเมื่อกี้ก็เอาจงรีบไว้ก็ทำ damage ได้พอสมควรนะครับผมก็ลองดูนะครับผมถ้าเกิดมีตัวไหนตอนนี้ก็เล่นตามที่ตัวเองถนัดเลยจะเป็นการดีกว่านะครับ อ่านะครับ เออลืมผมลืมนิดนึงนะครับสิบเอ็ด สามนะครับผม เนี่ยนะฮะมัน มันจะแบ่งเป็น wave นะครับผมซึ่งพอตีไอ Specter เนี่ย ตายนะครับก็จะมีพวกนี้โผล่ขึ้นมานะครับให้ตีพวก เอ่อตัวที่มันสร้างปัญหาให้เราก่อนก็ได้ไม่ว่าจะเป็น พวกปูอะไรพวกนี้แล้วก็พยายามระวัง ระเบิดน้ำที่มันระเบิดด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะทำ damage ให้ตัวละครอยู่พอสมควรหนึ่งนะถ้าตัวละครติดสถานะระเหยอะไรพวกนี้นะครับ สมมติว่าเอาเบเน็ตไปห้องเนี้ยแล้ววางพื้นเบเน็ตแล้วเราติดสถานะเอ่อ ไฟอยู่กับตัวเนี่ยมันจะโดนระเหยทำทำ vaporize จาก จากการโจมตีของเจ้าพวกนี้ก็แรงน่าจะแรงอยู่ก็ระวังจุดนี้ด้วยนะครับผมที่เหลือก็น่าไม่มีอะไรนะครับ ถ้ากด iframe ได้หรือว่ามีเกราะอะไรแม่นๆหน่อยก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับผมห้องนี้ก็ไอ้อันนี้ก็มันมันมันรวมนะครับง่ายมากครับผมอันนี้ก็ ไปนะครับ น่าจะมีเพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวไปต่อกันชั้นที่สองเลยนะครับผม มาสำหรับชั้นที่เอ็ดนะครับผม อ่ะโอเคครับสวัสดีครับ